กันด้วยเรื่องราวของถนนยุบกันก่อนนะคะ เพราะว่าภาพเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวจริงๆคุณผู้ชม แล้วรอบนี้ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะคะ เกิดขึ้นที่บริเวณเชิงสะพานค่ะ ตรงคอสะพานเกษะโกมล ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสะพานที่เก่าแก่แล้วนะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยไปตรวจสอบดูพบว่าด้านล่างเขามีการก่อสร้างกันอยู่ค่ะคุณผู้ชมเป็นช่วงที่กำลังปรับนะคะ แล้วก็ก่อสร้างเขื่อนอยู่ ทีนี้มันเกิดเหตุว่ายังไง ถนนเนี่ยมันทรุดลงไปก่อน ตอนแรกยังไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะคะ ประมาณ สองทุ่ม 45 ประมาณนี้ พอทรุดลงไปแล้วเนี่ยไปประกอบกับท่อประปาใต้สะพาน มันแตกออกค่ะ พอน้ำมันทะลักออกมา ก็เลยเร่งให้การทรุดตัวเนี่ยมันยิ่งเร็วขึ้นแล้วดูสิคะ กว้างขนาดนี้เลยนะคะ โชคดีจริงๆที่ไม่ได้มีใครสัญจรไปมาในช่วงเวลานั้น แล้วเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปพื้นที่กันตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่าการซ่อมแซมเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาค่ะ ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะ ทีมข่าวได้รับแจ้งเหตุถนนทรุดตัวค่ะ อยู่ที่แยกเกษะโกมลถนนนครชัยศรีเขตดุสิตกรุงเทพนี่เอง ก็เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรชั่วคราวเร่งด่วนเลยนะคะ จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นหลุมใหญ่ค่ะคุณผู้ชม กว้าง 10 เมตร ยาว 5 เมตร ลึก 3 เมตรนะคะ ตรงเชิงสะพานเลยค่ะ คอสะพานตรงนี้เลยคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆประมาณ 1 ทุ่มเนี่ยเริ่มสังเกตรอยร้าวแล้วนะ เป็นทางยาวเลย แต่ก็ยังมีการสัญจรผ่านไปมาได้ตามปกติค่ะ ประมาณ 3 ทุ่มค่ะ พื้นถนนเริ่มทรุดตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นหลุมใหญ่ขนาดนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยสั่งปิดการจราจรทันที ท่านผู้อำนวยการกองระบบคลองค่ะสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครคุณนิพนธ์ศรีเรือง บอกว่าจุดที่ทรุดตัวเนี่ยเป็นคอสะพานนะคะ อยู่ในระหว่างการเทพื้นท้องคลองและเทคอนกรีต ในโครงการก่อสร้างเขื่อนคลองเปรมประชากรค่ะ โครงการนี้มีความยาว 2 กิโลเมตร ส่วนสาเหตุที่มันทรุดเนี่ยก็คาดว่าท่อประปาใต้สะพานมันแตกค่ะ น้ำชะล้างคันดินใต้สะพานออกมา แล้วก็ไหลลงคลองนะคะ ซึ่งก็เป็นเหตุให้สะพานเนี่ยทรุดตัวอย่างรวดเร็วค่ะ
ก่อสร้างเขื่อนคลองเปรมประชากรนะครับ เป็นเขื่อนดัดท้องคลอง ซึ่งมีการตอกเสาเข็มเนี่ยตอกเสาเข็มเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างดัดท้องคลองเนี่ยทำเสร็จหมดแล้วยกเว้นใต้สะพาน ใต้สะพานทั้งหมดประมาณ 17 จุด ทำไปแล้ว 16 เหลือจุดสุดท้ายนะครับ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเตรียมงานที่จะเทคอนกรีต ซึ่งการเทคอนกรีตเราต้องเทได้ช่วงประมาณสัก2 ทุ่ม เนื่องจากว่ากลางวันนี้จะกระทบการจราจร ปรากฏว่าช่วงเมื่อประมาณสักทุ่มเศษเนี่ยนะครับ ก็ถนนตรงนี้คอสะพานมีการทรุดตัวนะครับ พอทรุดตัวแล้วทำให้ท่อประปาที่อยู่ด้าน ตรงริมถนนเนี่ยครับซึ่งอยู่ในแนวที่ทรุดตัวเนี่ยทรุดแล้วก็ท่อประปาก็แตกแล้วก็น้ำก็พุ่งขึ้นมา และน้ำที่พุ่งขึ้นมาจากน้ำประปาเนี่ยเซาะดินลงไปในคลองทำให้การทรุดตัวเร็วขึ้นนะครับ จนเป็นตามสภาพที่เห็นเลยนะครับ ก็พังถล่มลงมาครับ
เบื้องต้นนะคะมีการนำแผ่นเหล็กขนาดใหญ่มาปิดทับปากหลุมค่ะแล้วก็ตามด้วยยางมะตอยนะคะเพื่อปรับผิวจราจรให้ประชาชนเนี่ยสามารถสัญจรชั่วคราวได้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เร่งทำกันนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยก็น่าจะสัญจรได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอการซ่อมแซมอย่างถาวรอีกครั้งหนึ่งนะคะ